สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ที่ว่าดาไล่ล่องเรือมาอลาสก้า จุดนี้เป็นจุดที่ 3 ชื่อว่าจูโน่นะคะ จูโน่เนี่ยเป็นเมืองหลวงของอลาสก้านะคะ หลังจากที่พวกดาตื่นเสร็จสรรพอาบน้ำแต่งตัวทานข้าวเสร็จก็ออกมานะคะ จุดนี้มันจะห่างจากที่เป็นเมืองนะคะ เล็กน้อยทางเรือก็จะมีบริการรถรับส่งให้นะคะ ที่นี่ตลอดวันเมื่อมาถึงจุดจอดรถแล้วนะคะ ดากับแฟนเราก็หาทัวร์แถวนั้นละค่ะ เพื่อจะไปเที่ยว พอได้ทัวร์เสร็จแล้ว ดากับแฟนก็ยืนรออยู่พักใหญ่ๆเลยนะคะ ตรงนี้เพราะว่าต้องรอให้คนแบบจำนวนเท่ากับที่รถหนึ่งคันก่อนที่พวกเขาจะออก ในระหว่างทางเนี่ยไกด์ที่ขับรถนะคะ เขาก็จะขับรถด้วย แล้วเขาก็จะพูดอธิบายว่าสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้เป็นยังไง ความเป็นมาเป็นยังไง แล้วก็มีพวกสถานที่ราชการตึกนั้นที่สวยนั่นคือตึกอะไรเนี่ย ตลอดระยะการเดินทางเขาก็จะอธิบาย แต่เท่าที่ดาดูนะก็คือเมืองนี้ก็คือเป็นเมืองที่คือ3จุดแล้วใช่ไหมที่ดาผ่านมาเนี่ย เมืองนี้จะรู้สึกว่าใหญ่ที่สุดจะมีที่ราบที่อะไรเนี่ยใหญ่มาก ตอนแรกดาก็ไม่รู้นะว่าตรงนี้เป็นเมืองหลวง ดาก็คุยกับแฟนดาว่าเนี่ยเท่าที่ดาเห็นเนี่ยที่นี่นะแบบมีที่ราบมากที่สุดนอกนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนภูเขาทั้งนั้นเลย แล้วก็คนก็จะอาศัยอยู่ตีนเขาและริมชายฝั่งเนี้ย แต่ที่นี่รู้สึกว่าจะมีตึกเยอะแล้วก็มีที่ราบชายฝั่งมากกว่าที่อื่น เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยที่เนี่ยที่เห็นว่ามีอาคารเยอะๆอะไรเยอะๆเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงอ๋อแต่เท่าที่ดาไปนะบอกเลยว่าถ้าทุกคนเตรียมตัวไปอลาสก้าเนี่ยให้เตรียมใจเลยนะ ถ้าใครไม่ซื้อแพ็กเกจ Wi-Fi บนเรือนะ แต่ค่า Wi-Fi บนเรือนะบอกเลยว่าแพงมาก และอีกอย่างก็ไม่สามารถเอามาใช้ตอนที่เราขึ้นฝั่งได้ ดาก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อ Wi-Fi ของเรือ ดาเนี่ยไม่มีคลื่นสัญญาณเลยนะ ดาเนี่ยได้แต่ถ่ายวิดีโอนะ บอกเลยว่าทำอย่างอื่นไม่ได้เลย โทรศัพท์เนี่ยก็เหมือนกับกล้องถ่ายรูปเลย พอมาถึงจุดนะคะ คนนำทัวร์นะเขาก็ปล่อยให้พวกดาลงนะคะ แล้วก็เขาก็จะนัดว่าประมาณอีก2ชั่วโมงเขาจะมารับตรงจุดเดิมนะคะ จุดแรกที่พวกดาเดินลงไปนะคะ ดาก็จะเห็นพวกแหล่งน้ำลำธารเนี้ยทุกที่เลยนะคะ ที่เป็นแหล่งน้ำเนี่ย ดาก็จะเห็นแบบเป็นลำธารนะที่มีน้ำไหลอ่ะ ก็จะเห็นปลาแซลมอน แต่ว่าก็จะมีกลิ่นนะ แบบมีกลิ่นเหม็นน่ะ เพราะว่าปลาแซลมอนเนี่ย ถ้ามันวางไข่เนี่ย มันจะตาย พอมันตายแล้วก็ตามลำธารนะ มันก็จะมีกลิ่นเหม็นของปลาตายนะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ว่าดาเนี่ยชอบมาก มันดูสวยไปหมดเลยอ่ะ เห็นภูเขาแล้วก็มันจะมีเขามาชนกันนะ มันก็จะเห็นเบ็ดธารน้ำแข็งอ่ะไหลผ่าน แต่ว่าธารน้ำแข็งเนาะ อย่าเรียกว่าไหลผ่าน มันไม่ได้ไหลผ่านก็คือมันจับตัวกันเป็นก้อนนะ ช่วงนี้ก็คือเป็นหน้าร้อนของเขานะ แต่ว่ายังมีธารน้ำแข็งที่ยังจับตัวเป็นก้อน แล้วก็ข้างๆของตรงเขานะคะ พวกดาเนี่ยก็จะเดินไปบริเวณเนี้ยก็คือกินลมชมวิวไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเจอน้ำตกนะคะ น้ำตกเนี่ยก็ ลงมาจากยอดเขาเนี่ยดูสวยมากนะ สวยมากเลยตรงเนี้ยแบบชอบเหมือนในนวนิยายเลยในความรู้สึกดามันดูสวยไปหมดเลย หลังจากถ่ายรูปกับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะดาก็เดินกลับในระหว่างทางเนี่ยที่ตอนที่เดินกลับเนี่ยมันก็จะเป็นป่าเนาะแต่ดาไม่ได้ถ่ายมาให้ดูมันก็จะเป็นป่า ยังมีเวลาเหลืออีกประมาณ 30 นาที พวกดาก็แวะเข้าตรงศูนย์ประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยว แล้วก็ดูวิวจากข้างบนก็สวยมากเห็นไหมเนี่ยวิวจากข้างบน เพราะว่าศูนย์ตรงนี้มันจะอยู่แบบตรงเนินเขา ข้างในศูนย์นี้ก็จะมีของฝากขายด้วยนะคะ เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จะมีจัดแบบเหมือนเป็นให้เราดูว่าความหนาของน้ำแข็งสัตว์ที่อาศัยอยู่ตรงนี้มีอะไรบ้าง หลังจากใช้เวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีแล้วนะคะ ก็กลับไปยืนรอรถนะคะ เพื่อจะรับกลับระหว่างทางนะคะ ดาก็ถ่ายอีกฝั่งให้ดูนะคะ ฝั่งด้านนี้เท่าที่ดูก็จะเห็นมีแต่ จุดจอดเรือนะ เหมือนจะมีโรงแรมเป็นบางช่วงด้วยนะ รถนำเที่ยวก็เอาเรามาส่งที่จุดเดิม หลังจากนั้นพวกดาก็รอรถที่จะรับเราไปส่งที่เรือ เมื่อขึ้นไปบนเรือแล้ววันนี้ก็มีเวลาเหลือเยอะบ่าย 3พวกดาก็ถึงเรือแล้ว ก็แวะก่อนค่ะ ทานอาหารก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นตรงช่วงหัวเรือนะ มันจะคนจะไม่ค่อยมาก ช่วงเวลานี้ก็คือที่คนไม่เยอะเพราะว่าคนยังเที่ยวอยู่แต่พวกดากลับมาก่อน ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของดาช่วยกดติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวดาจะทำคลิปจุดต่อไปมาให้ดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ